อยากจะเดินทางมาเพื่อหางานโดยเฉพาะเราควรจะขอวีซ่าประเภทไหน ได้รับการติดต่อมาหลายๆคนนะคะว่าเออพี่คะหนูอยากจะมาหางาน หนูอยากขอวีซ่าทำงานเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง อันนี้เป็นหนึ่งในความเข้าใจผิดระดับต้นๆของหลายๆคนเลยนะคะ ที่เข้าใจว่าวีซ่าทำงานเนี่ยหมายถึงวีซ่าที่อนุญาตให้เราเดินทางเข้ามาเพื่อหางาน มาสมัครงานหรือว่ามาคุยกับนายจ้างที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะได้งานและหลายคนก็ยังเข้าใจอีกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางมาแล้วหางานที่นี่ได้เนี่ยเราจะได้สามารถอยู่ต่อที่นี่ไปเลยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยวีซ่าทำงานเนี่ยเป็นวีซ่าประเภทที่นายจ้างได้รับนะคะ หรือว่ายินยอมให้ลูกจ้างเนี่ยมาทำงานกับเขาแล้ว ซึ่งมันจะต้องมีสัญญาว่าจ้างเป็นที่เรียบร้อย และลูกจ้างเนี่ยก็มีใบอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศมาทำงานได้ด้วย ซึ่งเอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารที่จำเป็นต่อการใช้ยื่นวีซ่าทำงาน เพราะฉะนั้นวีซ่าทำงานก็คือสงวนไว้สำหรับผู้ที่ได้รับการว่าจ้างเข้ามาทำงานแล้วนั่นเองอ่ะทีนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาหางานจริงๆนะคะ อยากจะแบบมาเดินหางานมาสมัครงานมา survey ต่างๆ หรือแม้แต่ใครที่แบบติดต่อนายจ้างไปแล้วอ่ะแล้วแบบเขาอยากให้เข้ามาดูตัวมาสัมภาษณ์นะเราควรจะขอวีซ่าประเภทไหน อันนี้เราก็สามารถใช้ประเภทระยะสั้นนะคะ เป็นวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าเยี่ยมเยือนก็ได้ ในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้รู้จักใครมาก่อนนะคะ คือตั้งใจจะมา survey จริงๆ คือมาเดินหางานเอาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ แล้วก็เข้าไปคุยกับเจ้าของร้านแบบนี้ก็ขอเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเอานะคะ และถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะคะ เราเจอนายจ้างที่รับเราเข้าทำงานจริงๆเนี่ย เรายังไงก็ต้องกลับประเทศนะคะ เพื่อที่จะไปยื่นเอกสารใหม่ เพื่อขอเป็นวีซ่าประเภทวีซ่าทำงาน โดยนายจ้างเนี่ยก็จำเป็นต้องเตรียมเอกสารต่างๆที่สำคัญนะคะ หลักๆก็คือจะมีสัญญาว่าจ้างแล้วก็ใบอนุญาตการเข้ามาทำงานในประเทศนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้รับการติดต่อจากนายจ้างแล้วนะคะ ขณะที่เราอยู่ประเทศไทยแล้วเขาต้องการจะเชิญให้เราเนี่ยมาสัมภาษณ์นะคะ มาดูตัวเราจริงๆเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้รับเราเข้าทำงานนะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องขอเป็นวีซ่าประเภทเยี่ยมเยือนได้ โดยนายจ้างเนี่ยก็จะต้องออกจดหมายเชิญนะคะ เชิญให้เราเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์งานกับเขา เพราะฉะนั้นก็ขอสรุปนะคะว่าอย่าเข้าใจผิดว่าทุกคนจะสามารถเดินทางเข้ามาหางานที่นี่ได้อย่างแบบสบายๆนะคะ จริงๆแล้วการที่เขาจะรับคนต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศนี้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่นายจ้างจะต้องทำให้เราก่อนที่เราจะต้องขอวีซ่าประเภทวีซ่าทำงานเพื่อเดินทางเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครต้องการคำปรึกษาเพื่อที่จะให้วีซ่าผ่านง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือน วีซ่าทำงาน วีซ่านักธุรกิจ วีซ่านักเรียน ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เจน กิเนล เจ เอ เอ็น อี จี ยู ไอ เอ็น อี แอล ค่ะ ก็รักษาสุขภาพนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ